อาจารย์ช่วยแนะนำกสิณหน่อยครับ ผมอยากทำกสิณครับ ขอวิธีหน่อย
กสิณนะไม่ว่าจะเป็นกสิณ ไม่ว่าจะเป็นกสิณไฟนะ กสิณน้ำกสิณลม กสิณสีขาวกสิณสีเขียว ทุกอย่างนะทุกอย่างเนี่ย สมมติว่าอ่ะกสิณไฟเนี่ยเราเคยใช้แต่ก่อนเราทำไม่เป็นนะ เราตั้งเทียนเอาไว้เนี่ยแล้วก็มองดูเทียนเพ่งจนน้ำตาไหลอย่างนั้นผิดนะ กสิณไฟจริงๆนะ ไฟอะไรก็ได้ มันเน้นที่ความแสงสว่างถ้าเป็นกสิณไฟจุดเทียน แล้วก็มองดูเทียนหลับตาลงจะต้องเห็นภาพเทียนอยู่ภายในตา นะสำหรับผู้ที่ต้องการเพ่งกสิณนะเราจะแนะนำเอาไว้ก่อน หลับ หลับตาลงจะต้องเห็นรูปเทียนอยู่ข้างใน พอรูปเทียนไม่เห็น ลืมตาดูใหม่ จำเอาไว้แล้วก็หลับตาลงอีก หายไปก็ลืมตาดูอีกทำซ้ำๆทำซ้ำๆนะ จนกว่าว่า ไอ้เทียนที่เราตาหลับตาลงเห็นเทียนอยู่ข้างในตามันไม่หายไป อย่างเราดูไปดูไปนะ นั่นคือการเพ่งกสิณนะ ไม่ได้ผิดลงนะการภาวนานะไม่ได้ผิดการเพ่งจะอะไรก็แล้วแต่นะ เราทำเพื่อนะเบื้องต้นนะ เราทำเพื่อจะยังสมาธิให้เกิดขึ้น การเพ่งเพ่งนะไม่ว่าจะเพ่งอะไรก็ตามเพ่งลมก็เหมือนกัน เพ่งกายก็เหมือนกันเหมือนกันกับการเพ่งพวกนั้นนะเพียงแค่ว่าเพ่งกายมันอยู่ข้างในเพ่งกสิณไฟเอ่ยกสิณลมเอ่ยกสิณน้ำเอ่ยกสิณสีเขียวเอ่ยหรือว่าแสงสว่างเอ่ยมันอยู่ข้างนอก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกสิณไหนก็ตาม มันยังประโยชน์ให้เกิดสมาธิ นะยังประโยชน์ให้เกิดความสงบได้ พอมันสงบแล้วนะเราค่อยนำเอาความสงบนั้นออกมาใช้ ในเรื่องในเรื่องของการตั้งสติให้ตั้งมั่น นะ ทำได้นะทำได้ทำได้อยู่เหมือนกันนะ